การมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีเนี่ยนอกจากจะช่วยตัวเราเองในอนาคตช่วยลูกช่วยหลานเราอาจจะช่วยต่อชีวิตคนที่เราไม่รู้จักอีกหลายๆคนในอนาคตได้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดเนี่ย ที่รักษาโดยการผ่าตัดก็คือไม่สามารถหายได้เองที่ต้องผ่าตัดเนี่ยมีระยะรอคอยที่ค่อนข้างนานโดยเฉพาะโรงพยาบาลหาดใหญ่ที่คนไข้เขาค่อนข้างเยอะก็คือ เคสหนึ่งเนี่ยต้องรอประมาณปีหนึ่ง 300-400 วันเลยกว่าที่คนไข้นับตั้งแต่คนไข้ที่ก้าวมาที่โรงพยาบาลกว่าจะได้รับการรักษานะคะการสวนหัวใจก็คือเป็นหัตถการที่ ช่วย ทดแทนการผ่าตัดในคนไข้บางโรคนะคะเพราะฉะนั้นบางโรคเนี้ยไม่ต้องผ่าตัดก็สามารถสวนหัวใจรักษาได้อันนี้ก็จะมาร่นระยะ เขาจะได้ไม่ต้องรอนานค่ะจากสถิติที่ผ่านมาก็คือไม่เกิน3เดือน อยู่ที่ประมาณ 1-2 เดือนก็คือได้ทำแล้วนะคะก็คิดว่าก็ช่วยลดภาวะแทรกซ้อนระหว่างรอคอยก็อาจจะ ทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นค่ะ